นั่งอยู่ตรงเนี้ยที่พี่เป๊กนั่งบอกเจ้าที่เลย ถ้าเจ้าที่เจ้าทางอยากให้ตูมอยู่ที่เนี่ยช่วยทำให้ตูมอ่ะมีเงินมาจองที่เนี่ย100,000อ่ะ อันนี้ตูมไม่เคยบอกใครเลยนะ
จากอินเดียนะพี่ไปมาแล้วนะ
ให้พี่เป็นรายการแรกนะตูมไม่เคยบอก meaning แต่ละองค์
เธอลงบนเตียงสิแล้วดูนาฬิกาสิ
อ้าวท้าทายกูเนาะแล้วก็หานาฬิกาเฮ้ย
เคหสถานบานปลายตีท้ายครัวพังตู้รายการแบบดังๆระดับประเทศอ่ะเขามาก่อนเวลา1ชั่วโมงอันนี้นัดบ่าย 3อันนี้บ่าย 3:30แล้วถ้าเกิดมาหลัง4โมงเราจะให้คุณทำการจ่ายค่าไฟทั้งเดือน
เขาดูครบทุกคลิปแล้วเนี่ย
เอาลงมาสิลุงโอ้ยรายการนี่ต้องไปรับที่รถเหรอ
ไปเคาะกระจกไหม
เกินไปละ มันยังไงมันคือแบบเป็น Paris Fashion Week ก่อนที่แบบ
ต้อนรับกูขนาดนี้เลยเหรอครับคุณตูม
คือทำไมมันต้องขนาดนั้นหรอวะมันยังไงมันคือ production ใหญ่หรือยังไง
ขอบคุณมากนะวันนี้ที่ ให้เกียรติ Specspace อากาศมันดีใช่เหลือเกินเอาร่มมาสิ
โอ้โหมาสายแล้วผู้เล่นใหญ่มาสายแล้วแบบทำเหมือนทำการบ้านมา
ดูบ้านของคุณมะตูมก่อนแล้วพวกเราก็จะมา House Party กันตอนเย็น
เฮ้ยกูว่าจริงๆแล้วรายการอ่ะเริ่มถ่ายตอน house party นะไม่ได้เริ่มถ่ายตอนดูบ้านได้เพราะว่าทุกคนจะไปจบที่บ้านใหม่คุณเป็กกันทั้งหมด
อีกกี่ปีจะเสร็จเนี่ยเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย
ทางบ้านมันเท่ว่ะรีสอร์ทไม่ได้รีสอร์ทหรอกมันเป็นพูลวิลล่าเนี่ยตูมเป็นคนติดอยู่คอนโดเดี๋ยวค่อยพูดตอนถ่ายรายการได้ไหม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ใช่
ถ่ายรายการ
นี่คือรายการเหรอ
นี่คือรายการเลย
นี่คือรายการ
วันหลังบอกกูสิกูมีทีมวันหลังบอกกูสิกูมีทีมเหมือนกันนะ
<laughs> บ้านมันไม่เหมือนบ้านบ้านเหมือนโอเอซิสมันอยู่ในป่าในเขาเลยอะ
ใช่
ใช้ชีวิตเป็นแบบ
แล้วใครจะรู้ว่าตรงนี้มันคือห่างจากทองหล่อ15 นาที
เฮ้ยอ๋อซื้อทำเล
ใช่เอ้าตูต้องตึกแกรมมี่ทุกเช้า ยังไงก็ได้เราต้องแบบว่าใช้เวลาเดินทางห้ามเกิน1ชั่วโมง
เพราะสมัยก่อนทำไมกูไม่คิดได้อย่างนี้วะตอนที่ทำเอทามทุกวันอะตี 4
อ่ะเข้าใจดีโอ้ยรุ่นพี่
7 โมงอยู่กันไม่ใช่
ดีเจเก่าแก่มากเป็นคนแก่นี่
พี่ดีเจ บ้านนี้ดูเพลินๆเหมาะจะแบบ mingle จุบจิบแล้วก็ไป hang out ไปเลยจนได้
mingle เป็นบ้าน mingle มันเปลี่ยนตูมไปเยอะเพราะว่าปกติตูมจะเป็นคนที่ขนนกหินอ่อน luxury สีทองแต่พอมาใช้อยู่กับเพนท์เฮาส์อ่ะมันเบื่อมันอยู่เห็นของพวกสวยๆงามๆ luxury มันเบื่อแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราไปไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแต่ง feel โทนไม้โทน earth โทนดินมีสีเขียวรู้สึกว่าเขาต้องการความเป็นธรรมชาติไปหมดเพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์จริงๆอ่ะชอบธรรมชาตินะพี่
มันขาดธรรมชาติไม่ได้
ไม่ได
มันแล้วแต่บางคนตูมอาจจะมาทุกวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่
้ หวือหวา
แบบชีวิตมันเหมือนไม่ต้องการหวือหวาตูมไม่ต้องการอะไรในชีวิตแล้วอะชีวิตมันพอเพียงพอเพียงเหรอ
อ๋อต้องการ อุ้ย
เอาไม่ใช่
จริงแต่
ฉะนั้นแค่บ้านตรงนี้แล้วก็โอ้โหเติมเต็มอยู่กับธรรมชาติก็ happy แล้ว
คือประเด็นคือโจทย์ของตูอ่ะมันคือตูมีงบอ่ะไม่เกิน20แล้วก็โจทย์ที่2ก็คือต้องอยู่ใกล้ที่ทำงาน และโจทย์ที่3ก็คือต้องเป็นบ้านที่สามารถอยู่ได้หลายคนก็คือตูมอ่ะต้องแบกรับมีชีวิตคุณแม่1คนแล้วก็ผู้จัดการ
อืม
ก็เลยแบบต้องหาบ้านที่มันมีห้องเกิน3ห้องอ่ะรอบเนี้ยบ้านราคา20ห้องห้องน้ำห้องนอน3ห้องอ่ะมันตัวมันเกินงบคือตอนแรกอ่ะที่ไปดูเลยนะครับก็คือหลังตึกก่อน <laughs> หลังตึกแกรมมี่
หลังตึกน่าจะไปอยู่เป็นเพื่อนไอพิษได้ไปดูที่นั่นบ้างนั่นคือ
ดูเรียบร้อยแล้วถูก
ทำใหม่ได้เรโนเวทดี
ตามงบแต่แม่ไม่ชอบก็เลยคิดว่าอ่ะเอาเส้น RCA คลองตันเนี่ยแหละโซนเนี้ยแหละเผอิญเราไปเห็นโครงการบ้านภูริปุรีของ Asset ไว้กิมมิคของเขาคือสามารถปลูกต้นไม้กลางบ้านได้ทาวน์โฮมนะไม่ใช่บ้านตอนแรกเขาบอก
ใช่ ต้องคิดนะว่าเป็นทาวน์โฮมประมาณ 3 ชั้นถึงไม่เกิน4ชั้นอ่ะ
เป็นทาวน์โฮม ใช่คำว่าทาวน์โฮมอ่ะของเราที่เราเคยได้ยินอ่ะมันคือทาวน์โฮมที่เป็นแบบติดติดห้องแถวเลยติดกันและเข้าไปมันก็คือทึบเลยแต่อันเนี้ยที่ตูมเพิ่งเคยเจอทาวน์โฮมที่สามารถเปิด rooftop ได้อ่ะ floor ceiling จากตรงนี้ขึ้นไป8 เมตรอย่างเงี้ย
โห 8-9 เมตรอะสูงมาก
มันคือแบบมันโอ่งโถงมากแล้วมันคือแล้วเป็นบ้านที่ประหยัดที่สุดตั้งแต่ตูมอยู่มาเลยอ่ะ
ไปเปิด
นี่จะเดินดูไหมจะเดินดูไหมจะ
เดิน เนี่ยก็จริงๆ
อันนี้พูดดีแล้วนะ
บ้านแต่ละบ้านเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย
ใช่
ทั้งหมดมีอยู่ไม่กี่หลังเองนี่ใครณเดชน์เหรอ
ควรจะมี ไม่ <laughs> กูเอง
อ๋อเหรอ แหม ปลอมมากปลอมกันทั้งตุ๊กตาปลอมให้หน้าตาเหมือนแบบ
บ้าน่ารักจะตาย
พระเอกเงี้ย
น่ารักจะตายบ้านหลังเนี้ยครับคือบ้านหลังแรกที่ตูมเดินเข้ามาในโครงการนี้
แต่ไม่ชอบตอนแรก
ไม่ชอบเพราะคนมันอยู่50คนพี่เป๊ก
อ๋อคนเขามาดู
คือเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยพี่หนูอยากดูหลังอื่นด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้อยากได้หลังนี้เพราะว่าตอนนั้นอะหลังเนี้ยราคาขายมันประมาณแบบ8กว่า18 19เพราะว่าบ้านเปล่าเขาขายอยู่ที่
3ชั้น18กว่านี่นะใช่
16.5 แล้วอะแบบบ้านเปล่าอะไรเงี้ยบวก built-in บวกอะไรคือค่าตกแต่งเนี่ยประมาณ2ล้านเห็นแบบเนี้ยคือ 2ล้าน
โอ้โหนี่หมายถึงตกแต่งใหม่เหรอเขาเลยเหรอ
เขาบอกเขารวมมา
นี่คือแบบบ้านตัวอย่างเซ็ตมาเลยแบบนี้เลยเหรอ
เพราะเขาใช้ไม่เขาใช้สถาปนิกของ Asset จริงๆอ่ะคนที่ร่วมกับ Asset ไว้อ่ะบ้านภูริปุรีอ่ะเจ้าของเขาเลยอะครับคุณกระจรคือสถาปนิก
อ๋อเขาเลยเข้าใจในเรื่องฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์บ้านขวานอ่ะ
ถูกต้อง บ้านเนี้ยมันเป็นบ้านของคนรุ่นใหม่ที่มันเป็นบ้าน eco มันเป็นบ้านที่รักพลังงานหมายถึงว่าเป็นบ้านที่ save พลังงานเป็นบ้านที่ดูทิศทางลมทิศทางแสง
อืม อืมอืมอืม
วันไหนอากาศดีๆไม่อบอ้าวก็เปิดรับแสงเปิดรับลมได้เลย
อืม ไอ้ที่พูดนี้ไม่ได้ขายของนะ
ไม่ได้ขาย
อันนี้คือชอบจริงๆ
ไม่คือตูมพูดในฐานะคนอยู่จริงๆมาแล้วเกือบปีแต่ว่าตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากได้หลังนี้พี่เป๊กด้วยความที่กูเกิดวันที่9ก็ต้องไปเอาบ้านหลังที่9มึงเข้าใจป้ะเหมือนแบบกระเทยไม่มีความคิดนะ ไป 09 ก่อนเลยไซส์เดียวกันราคาถูกไปกว่าอีก2
ไปดูก่อน ว่ามันใช่ไหม
ล้าน แล้วก็คือตรงข้ามคลับเฮาส์วิวคือคลับเฮาส์
โอ้โหสวยเลย
สวยเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่อยากจ่ายเงินสดทั้งหมดกู้แล้วกัน ปกติกู้แบงค์เขาให้ยื่น statement กี่เดือนอ่ะ6 เดือน กูไปยื่น 6 เดือนที่กูอ่ะโดนแบนโควิด <laughs> ไม่ได้ทำงาน งงปะ
ช่วงนั้นพอดีเหรอ
ปึ้งปรากฏว่าอะไรนะกู้ไม่ผ่าน โอเค ต้องไปทำเรื่องยื่นกู้ใหม่ ต้อง waiting list อีก โอเค ให้คนอื่นเข้าไปก่อนแล้วก็นึกในใจว่าขอให้อีนั่นไม่ผ่าน
เออ
กูอยากได้มันอวดใครก็ได้อ่ะอ๋อตุ้มเกิดวันที่9บ้านหลังที่9ครับว้ายดูดีดูเป็นผู้ดี
เออ เอ อเป็นไง ชีวิตมันจะก้าวหน้าก้าวหน้า
เออชีวิตก้าวหน้า ขอให้ไม่ผ่านขอให้ไม่ผ่านปุ๊บ จากนั้นไม่พอยื่น statement ของตัวเองไปอ่ะ2 ปีวันที่ธนาคารโทรมาบอกเราว่า คุณมะตูมคะบ้านคุณมะตูมผ่านค่ะ
เอ้านี่ไงสุดท้ายจะได้
คือวินาทีที่โครงการโทรมาแล้วบอกว่า คุณมะตูมเสียใจด้วยค่ะ บ้านหลังที่9เขากู้ผ่านเรียบร้อยแล้ว
น้ำตาตกในจริงๆมันคือแบบไม่ใช่คนเลือกบ้านนะ
บ้านเลือกคน
มันคือบ้านเลือกคน
สุดท้ายแล้วไงรู้ปะฉันก็เลยบอกว่าโอเค งั้นมีหลังไหนว่าง
เฮ้ย
โซเอาค่ะคุณมะตูม
เอ้า
ก็เลยกลับบ้านคอตกไปตามหาที่อื่นใหม่ โครงการโทรมาบอกว่าคุณมะตูมคะจะเอาหลังตัวอย่างไหมคะเผอิญเขายื่นกู้ไม่ผ่าน
เกิดขึ้นได้ไงตรงนี้
มีคนยื่นกู้ก่อนตูมแล้วไม่ผ่านตูมถึงบอกไงว่าเขาเลือก
อืม
เจ้าที่ที่เนี่ยเลือกตูม
อืมอืม
ขอมาดูอีกทีหนึ่งละกัน
อืม
เพื่อตัดสินใจก็เลยมาที่นี่อีกรอบหนึ่งพอมาอีกอย่างหนึ่งตั้งใจจะซื้อเซอร์ไพรส์แม่แล้วรู้เลยว่าถ้าซื้อที่เนี่ยแม่ชอบแน่นอน เพราะว่าแม่ชอบต้นไม้มาก
เออ
มาก ๆ ก็เลยอ่ะ
จิตใจดีก็คิดถึงแม่ก่อนเสมอจริงๆตูม
คิดถึงแม่ก่อนสิคิดถึงแม่ก่อนอ่ะทีเนี้ยเราก็เข้ามาอีกรอบนึงเป็นรอบที่2โอเค นั่งอยู่ตรงเนี้ยที่พี่เป๊กนั่งบอกเจ้าที่เลย ถ้าเจ้าที่เจ้าทางอยากให้ตูมอยู่ที่เนี่ยช่วยทำให้ตูมอ่ะมีเงินมาจองที่เนี่ย100,000อ่ะรู้ป่ะ20 นาทีที่หนูนั่งตรงเนี้ยหนึ่งรีวิวหนึ่งอีเวนต์หนึ่งงานหนูได้เกินแสนเลย ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยี
ทันท
กระรอกที่เห็นนั่นก็คือของที่ตูมมาเซ่นเขานะ
ตกใจเหมือนกันตอนแรกนึกว่าไอ้ตุ่มเอากระรอกปลอมมาติดไว้มันแล้วทำไมวะจริงๆมันติดตกประดับตกแต่งอื่นได้
ใช่ ไม่คือจริงๆอ่ะเราเข้าใจผิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะเป็นจะต้องอยู่ในห้องพระต้องมีศาลพระภูมิ
เออ
มันไม่ใช่เสมอไปนะ บางทีเจ้าที่เขาก็เอาไฮเทคแล้วนะเขา
ไปดูเจ้าที่นะดูเจ้าที่แล้วแต่วิจารณญาณในการชมละกัน
เอาดิสิ ความเชื่อส่วนบุคคล พอเขาบอกให้ปลูกต้นไม้กันบ้านที่จริงๆอ่ะบ้านตัวอย่างมันมีไซส์ต้นไม้มาอยู่แล้ว
เออ
ก็คือต้นจิกเศรษฐีแต่ข้างล่างเนี้ยตูมลงเองเพิ่มหมดเลย
อืม
คือมันจะเป็นต้นไม้มูเตลูทั้งหมด
อ่า
ตูมก็เลยรู้สึกว่าพลังของความเชื่อ belief อะหัวใจของบ้านอยู่ไหนอะก็คืออยู่ตรงนี้ ก็จะยกให้เป็นแบบว่าเจ้าที่เจ้าทาง สองต้นตรงนี้ไปเลยปกคลุมเรา
ก็ต้องบอก ทุกคนก่อนว่านี่คือต้นจิกเศรษฐีซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้นจะเล็กๆแล้วก็แบบคือตามสวนยังไม่เห็นต้นใหญ่ขนาดนี้ก็เลยถามว่าตูมต้นมันใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงฟอร์มขนาดนี้ ตูมบอกว่าตอนแรกๆก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
เล็กมาก
แล้วมันจะ
ใบเล็กมาก
และแสงที่ได้มาก็แค่นี้ไอ้จากสกายไลท์ไม่น่าจะโตเร็วขนาดนี้นะ
ใช่แต่แบบ คือเขาจะขึ้นแบบขึ้นจริงๆเลยแต่ว่าตูมไม่ได้รดน้ำแล้วนะครับตูมได้ติดตั้งระบบสปริงเกอร์แล้วก็แบบ drain น้ำออกให้เขาเลยก็คือไม่ต้องถวายน้ำถวายน้ำออนไลน์
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก็คือวันไหนที่ตูมตื่นแล้วตูมรีบออกไปจากบ้านแล้วต้นไม้ฟาดหัววันนั้นน่ะจะมีเรื่องอะไรที่เราต้องระวัง
เฮ้ย
เหมือนมีเตือน
เหมือนเขาทักอะทัก
พอเราแบบเข้ามาในสายมูเราก็รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันศรัทธาแล้วมันเจริญขึ้นอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคดีบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เรากล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่านี่คือบ้านของเราเพราะมันเป็นทุกจุดทุกมุมที่เรารู้เลยว่าเราจะต้องอะไรไว้ตรงไหนบ้างอันนี้บอกกันนะว่าบันไดอ่ะ แพงที่สุดในบ้านทั้งที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
บ้า <laughs> ทำไมวะ
เพราะตอนแรกโครงการไม่ได้มีบันไดแบบนี้มาเป็นบันไดเปิดแบบไม่มีอันนี้เขาดีไซน์มาเพื่อให้ลมมัน flow จากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้ได้
อ่าใช่ใช่
แต่เผอิญตูมอ่ะก็มีความเชื่ออีกแล้วไง
ในการทำงานนะ
ถ้าเรามีบันไดที่สามารถให้รูอ่ะมันโผล่ได้อ่ะเงินทองเราว่า
ไหลออก
อันนี้คือความเชื่อแต่ไม่กล้าบอกตูมก็เลยบอกโครงการว่าตูมอ่ะอยากปิดแต่ไม่กล้าบอกเรื่องมูก็เลยบอกเขาไปว่าบ้านเลี้ยงหมาค่ะ เดี๋ยวหมาตกเขาก็เลยมาปิดให้
เออ
ก็เลยเสียเงินเพิ่มไปอีกแต่ตรงนี้กลางคืนสวยนะเพราะตูมติดไฟไว้
ก็โดนเป็นแสน ไหนมันใส่ไฟหลืบไฟหลืบซ่อนไว้
มัน ไฟหลืบซ่อนไว้มันจะเป็นอย่างนี้ตอนคืนมัน้จะสวย
โอ ยพูดดี
ตอนคืนมันจะว้าว
หรูไฮมาก แนะนำถ้าอยากทำให้บ้านเหมือนป่านะจิกเศรษฐีแนะนำเลยนะอยู่กลางบ้านแล้วอยู่ได้
ใช่ คือทำไมตูมถึงแนะนำจิกเศรษฐี
น้ำแสงนิดหน่อยโอเค
อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมูเตนะเรื่องของการ maintenance เขาใบใหญ่เวลาเขาร่วงเขาจะร่วงทีละใบ
ใช่
การเก็บกวาดมันจะง่าย
อ่ะแนะนำ
แนะนำ อันนี้ห้องนอน
รับรองเราก็เจอมา
ห้องนอนตูมต้องการให้มันดูเป็น feel แบบ
โอ้ยอย่างด
4,000 วา
ี อ่ะตูมชอบมาก
ใช่
นี่คือบ้านตัวอย่างเขาออกแบบมาให้อย่างนี้เลยเหรอ
ถูกต้องอ๋อไม่ทั้งหมดครับ
โทนไม้แบบ
ไม่บ้านตัวอย่างตอนแรกเป็นหินอ่อน
อ๋อนี่เป็นที่นอน
อีมาตุมลือออกมันคือหินอ่อนลายเดียวกับคอนโดเก่าหนู
โอ้โหมันมีภาพจำ
มันคือพี่ก็จะบอกว่าตอนคอนโดเก่าหนูเละเทะมากอ่ะหนูแบบฉันเกิดใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาติดแบบใหม่ทำตัวกว่าที่คอนโดอีก
น้ำเสียทิ้งไป <laughs> ไม่
ตูมาดูภาพรวมคือพอตรงเนี้ยมันเขียวมากมันแบบเขียวมาก
โคตรดีนี่มาตรงนี้หันตรงนี้นี่คือห้องนอน
ใช่
แล้วก็มองมุมนี้เห็นสีเขียวแบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่บ้านในเมืองแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันอาทิตย์วันที่ไม่มีงานอ่ะตื่นมาให้แม่บ้านเอา breakfast มาวางตรงเนี้ย
อ๋อ
เปิดเช็คข่าวพี่อันเนี้ยแหละ
แค่นี้ก็พอเนาะ
อันเนี้ยคือสุขของหนูนะวันนี้สอนแล้วเราก็จะเห็นสมาชิกในบ้านเห็นคุณแม่นั่งรดน้ำต้นไม้เห็นหมาเราคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ย
โอ้
มันบ้านกูจริงๆเหรอวะ เพราะว่าจริงๆการแต่งบ้านการแต่งห้องนอนของมาตูมอะครับปกติมันจะอึมครึมจะมืดที่เก่าจะเป็นหินอ่อน
โอ้ ดูเลยเข้ามาก็รู้เลยนะว่าตูมชอบจัดแสงแบบมันเบาๆไม่ได้ชอบแสงสว่างมาก
ตูมไม่ชอบตูมชอบการเล่นแสงตูมมองว่าบ้านสวยไม่สวยอยู่ที่เพราะตรงนี้มันก็จะเป็นแสงหมดเลยนี่ก็เป็นแสงหมดเลย
ก็มีไฟหลืบแล้วคือที่สำคัญคือเนี่ยตรงพวกไฟอะไรนะดาวไลท์จริงๆไม่ค่อยมีนะตรงกลางยิงมันตรงเนี้ยต้อง
มันคือห้องนอน
ต้องเล่นไปตามหลืบยิงเข้าผนังอะไร
กลางคืนอ่ะมันต้องเข้ามาละห้องเรารู้สึกแบบว่ากูง่วงอยากให้ห้องมัน
เข้าใจการใช้ชีวิตห้องนอนกูก็คือนอน
ก็คือนอนง่วง
ไม่นอนก็
เพื่อผู้ชายมาแล้วก็นี่ ยังไงรายการออนในคุกหรือยังไง
ปูเบาๆเองผมมันก็เปิดเผยไปหน่อย
อันนี้จริงจังห้องอยากให้มันดูเซ็กซี่นิดนึงตอนกลางคืนแต่พอตอนกลางวันอ่ะไม่อยากใช้ไฟอยากใช้แสงธรรมชาติมันเลยมีแสงธรรมชาติเข้ามาทั้งสองฝั่ง
ดีที่สุด
พี่ซึ่
อย่างน้อยต้องมีแสงธรรมชาติเข้ามา
งนี่คือทาวน์โฮมนะอย่าลืม
ใช่
แต่ตูมได้แสงจากสองฝั่งอ่ะมันคือ
เนี่ย
Amazing อ่ะแล้วที่ชอบมากๆชอบมากๆก็คือวันไหนตูมทำงานเช้าแต่เพื่อนมาแล้วยังไม่อยากกลับมึงปาร์ตี้ไปสิกูไม่ได้ยินตูมไม่ค่อยได้ยินเสียงคนโวยวายอะไรข้างล่างเลยถ้าเกิดปิด
ดีเลยอ่ะ โอ้โห
ทีนี้มาโซนอาบน้ำ
ตอบโจทย์ฟังก์ชันมาก
โซนเนี้ยจริงๆอ่ะตูมแต่งเพิ่มเยอะมากเพราะว่าตอนบ้านคงตัวอย่างมามันไม่มีอะไรเลยมันโล่งแต่ตูมของเยอะมากเท่าที่เห็นนะเสื้อผ้ามันเยอะ
โล่งเลยไม่ได้เป็นไม้แบบนี้ใส่ไม้เองหมด built-in มาหมด
ไม่ไม้มีแต่ว่าไม่มีกระจกไม่มีอะไรอย่างนี้ไม่มีบิวมาตูมก็เลยแบบเอากระจกมาเพิ่มเอากระจกฝั่งนี้มาเพิ่มแต่ว่าที่ตูมอ่ะชอบก็คือตูมอยากให้พื้นที่ของการนอนกับการน้ำอ่ะหมายถึงว่าห้องนอนห้องน้ำอ่ะ
กระจก เอ้ยห้องกว้างขึ้น มันเชื่อมโยงกัน
มันเป็นส่วนเดียวกันอยากอาบน้ำก็ปิดเงียบๆปิดประตู
แต่ว่ายังเป็นกระจกอยู่ที่สามารถทำให้มันเชื่อมโยงกันได้อยู่
เป็นกระจกอยู่ซึ่งเราก็สามารถทำทึบได้บางหลังเขาก็ทำทึบ
แต่ละบ้านก็คือแต่งคนละแบบหมดเลยต่าง character หมดเลย
ใช่แต่ตูมรู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นบ้านตัวอย่างมา มันก็จะเป็นแนวตูมอยู่ดีตูมก็อาจจะแต่งแบบนี้อยู่ดีมันคือ timeless อะพี่เป๊กสบายตาไม่ต้องฉูดฉาดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเรียบๆไปก่อน
Taste เรื่องแฟชั่นหรือ taste เรื่องดีไซน์การออกแบบมันได้มาจากไหนเอาจริงไปจากที่เยอรมันเหรอที่เรียนมาหรือว่ากลับมาหรือ
ไม่ใช่ เยอรมันที่ตูมอยู่อ่ะจริงๆนั่งนั้นน่าจะยาวเยอรมันอ่ะตูมย้ายไปอยู่กับคือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันคุณพ่อไปอยู่เวกัส
ความชอบมาจากไหนอะ เยอะมากอะ
ตูมเป็นเด็กที่ถูกบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆวันแรกที่ตูมไป high school ที่นู่นอ่ะตูมจำได้เลยว่าครูประจำชั้นถามว่าเธอมาจากที่ไหนตูมบอกว่ามาจากประเทศไทยเขาบอกว่าแล้วเธอขี่ช้างมาเรียนเหรออะไรอย่างนี้เลยมัน
20 กว่าปีเขายังบูลลี่กันหนักได้
โอ้ยหนัก
ยังบูลลี่กันได้อยู่นะ
เราก็จะรู้สึกแบบเราโดนกดเราโดนเหยียดโดนออกอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเยอรมันเลยอยากกลับมาอยู่ไทยก็เลยพอวันหนึ่งอยู่เยอรมันแล้วเริ่มโตเริ่มทำงานไปเล่นโปรแกรม Camfrog จัดรายการดีเจมะตูมจริงๆมาจาก Camfrog
อ๋อเหรอ
ไม่ได้มาจากเอไทม์นะครับคน
เพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่ไงเลยเล่าให้ฟังไม่ค่อยได้เล่า
จุดเริ่มต้น
ไม่ค่อยเล่าที่ไหนเดี๋ยวเพราะไม่ค่อยมีใครถามแล้วเป็นไรเราต้องเขินอะไรเธอ
เขินจริงๆ
ขนาดของบ้านไม่ได้เป็นตัววัดความสุข
อืมอืม
บ้านคือใจใจเราเนี่ยคือบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นตูมรู้สึกว่าตูมมาอยู่ที่เนี่ยใจตูมอะไม่ได้อยู่ที่เยอรมันใจตูมคือประเทศไทย
อืม อยู่ทุกวันนี้
แต่คือแม่ พ่อพี่น้องทุกคนเขาปูรากฐานเราไว้ที่นั่น พอตูมครบ 18 ปีบริบูรณ์ทิ้งเลย แล้วตูมมีงานที่เยอรมันดีมากตูมเป็นละครเวทีนะครับตูมเป็น
ก็ใช่ไงได้ข่าวทั้งแบบบรอดเวย์เป็นแบบเดินแฟชั่น
บอร์ดเวย์ ตูมเริ่มจากการที่ตูมอ่ะจัดฉาก วาดแต่ง
ทำทั้งฉากด้วยหรือว่าเล่นด้วย
ทำฉากก่อน พอวันหนึ่งอีคนที่มาเต้นอ่ะไม่มา กูถึงบอกหนูเต้นได้เพราะว่าเป็นคนชอบเต้นพี่ก็รู้หนูเป็นคนชอบเต้น
รู้ว่าชอบเต้นแต่ว่าทักษะในการที่เราต้องไปฝึกก่อนที่เราจะกล้าเฉิดฉายบน
ก็ตอน
on stage ได้ไงอะ
กูเขียนฉากกูก็มองไปดิมาท่าไม่เห็นยากมา plié หมุน1 2 3 4
นี่เหมือนในหนังพวกแบบ Black Swan หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
yes yes La La Land
คือมองเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต้องถึงเวลาของฉันเนี่ยเหรอ
ฉันจะต้องเป็นดาวให้ได้สักวันเพราะว่าทุกคนจะดูถูกตลอดว่าไม่ได้มึงไม่เป็นพระเอกได้ไหมล่ะโอเคอาจจะดูสูงหล่อก็จริงแต่มึงเป็นตุ๊ด ยังไงก็โป๊ะก็เป็นไม่ได้แล้วสองเป็นนางเอกได้ไหมอ่ะได้ inner เป็นได้นะแต่
<laughs> inner ได้
สูงมีนางเอกคนไหนสูง190ไม่มีเป็นอะไรอย่างเดียวเป็นได้แค่ตัวตลกนี่คือประโยคที่คนพูดกับตูมเลยตูมจะไม่เสียเวลาชีวิตไปพิสูจคำพูดของคนที่เขาเคยดูถูกตูมว่าวันนี้ไม่เห็นเป็นเหมือนอย่างนั้นเลยมันไม่มีประโยชน์แล้วอะพี่เพราะวันนี้ตูมรู้แล้วว่าตูมมาทำอะไรในวงการแล้วตูมเป็นใครและตูมมาได้ไกลขนาดไหนตูมเพิ่งจะมาคัดแยกรอยยิ้มของคนออกว่าอันนี้ยิ้ม เพื่อไม่อยากคุยกับอันนี้ยิ้มเพราะอยากคุยอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้หลังๆไม่ค่อยกล้าเข้าหาคนจริงๆหนูเพิ่งจะมา follow IG พี่เป๊กเองนะ
จริง
เพราะกลัวพี่มองว่าอันเนี้ยเข้ามาตีสนิท
พี่ก็คิดว่าปกติแล้วตูมยิ้มปลอมกับพี่มาตลอดอ้าวจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่หน้าปลอมไม่ใช่หน้าปลอมไม่ใช่ยิ้มปลอม
ใช่
เอาเลยไหมเอาเลย
<laughs> เพราะไม่ได้จริง
ไออย่างวันนี้พี่เป๊กมาบ้านหนูรู้จักหนูมากขึ้นเป็นเพื่อนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันหนูก็รู้สึกว่าพี่เป็นคนพิเศษสำหรับหนูแล้วเพราะว่าพี่จะได้เห็นมุมที่คนอื่นไม่ได้เห็น
น้ำตาจะไหลตูมขอบคุณนะที่พี่มาบ้าน
ช่วยผ่อนหน่อยช่วยผ่อนหน่อย
<laughs> ฟังก์ชันมันก็คือทาวน์โฮมแหละแต่ว่าเขาออกมาแบบให้แบบรู้สึกว่าไอ้พวกนี้ก็โค้งโค้งให้เขาสร้างไปเหรอ
ใช่ ไม่ทำเอง
อ๋อไอ้ตูมเออดีดี
ไม่ห้องเนี้ยบอกก่อนว่าตอนแรกเป็นห้องซักล้างแต่ตูมรู้สึกว่าตูมไปปูกระเบื้องข้างล่างให้เป็นซักล้างโซนหลังบ้านไปเลยดีกว่าก็เลยเปลี่ยนห้องซักล้างเป็นห้องที่เราไว้นั่งสมาธิ
ตกใจ
อันนี้ตูมไม่เคยบอกใครเลยนะ
จากอินเดียนะพี่ไปมาแล้วนะ
ให้พี่เป็นรายการแรกนะตูมไม่เคยบอก meaning แต่ละองค์หน
ตูมคิดว่าไงู
ภูมิใจมากที่หนูทำห้องพักแบบไม่ได้ปรึกษาใคร ทำด้วยตัวเองและให้มดดำเดินขึ้นมาและมดดำพูดประโยคแรกว่าอีตูมอันเนี้ยถูกต้องที่สุด หนูรู้สึกแบบโอ๊ยขอบคุณนะแม่มันคือ
โดยดีไซน์เองเหรอออกแบบเองเหรอ
ทุกอย่างครับประเด็นคือพระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ลงที่ตูมอัญเชิญมาอยู่ตรงนี้ครับที่มาที่ไปก็คือบุคคลที่มีความหมายกับตูมในชีวิตในทางโลกหมดเลยอ่ะอย่างนี้พี่มดดำให้มากับมือมันจะมาที่มาที่ไปอันนี้คุณทรายมาดามฟิน ให้มากับมือนะครับอันนี้เป็นของคุณแม่อันนี้คุณแม่ให้มาตูมมาอันนี้พระอาจารย์ที่ตูมบวชเรียนมาส่วนอันนี้เป็นพี่หนิงปณิตา ฝั่งนี้เป็นฝั่งเทพครับอันนี้ก็จะเป็นมาจากอาจารย์เชียงเอยมาจากแบบพี่เปิ้ลคือจะมีแบบพี่ทรายอะไรอย่างเงี้ยใส่มาแล้วแต่ว่า
อืม
กลองอัน
ทุกคนมามอบ
ใช่ครับ
ให้หมดเลยจากคนที่รักทั้งนั้นนะ
ไม่เคยเสียเงินจากอะไรในห้องนี้เลยครับที่ชอบมากในห้องนี้ก็คือนี่ครับกลองยาวคุณยายตูมเป็นลำตัดเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคุณยายตูมแบบเสียไปอย่างเงี้ยทุกคนก็เอาสมบัติกันไปหมดเลยลูกหลานตูมไม่เหลือเลยเหลือแค่กองยาวเนี่ยที่ข้างหัวเตียงยายเพื่อที่เวลาตูมของานเพราะยายตูมเคยทำช่อง
ไม่ขอด้วย อืม
YouTube กับตูมแล้วเวลาเราของานอย่างเงี้ยเราตีกลองแบบแม่แม่ยายของานหน่อยนะขอปังๆนะขอให้มีรายการมาถ่ายบ้านเยอะๆนะปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย มันก็จะมีมา
เหมือนจะแบบสื่อสารไป
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ให้คุณยายส่งพลังมาให้เราหน่อย
ใช่ ดีใจที่จากที่เมื่อก่อนเราแบบมีเพนท์เฮาส์สำมะเลเทเมาปาร์ตี้ยันเช้าวันนี้กลายเป็นว่าตื่นเช้ามานั่งเปลี่ยนน้ำพระในห้องพระของบ้านตัวเองอะสิ่งหลักๆที่เปลี่ยนตูมเลยนะคือการสวดมนต์
อืม อืม
ตอนแรกไม่ได้เลยไม่เข้าใจแต่หลังๆรู้สึกแบบอุ๊ย มันพอสวดแล้วรู้สึกทำไมเรานิ่งขึ้น
อีกหนึ่งโซนตรงนี้ก็คือเป็นสำหรับคนรักการทำอาหารและคนรักหมามันยังไงบ้างตรงนี้
ใช่ก็คือเราจะเอาสุนัขที่เราเลี้ยงเนี่ยมาปรุงอาหารเลยก็คือ
ใครจะไปแดกหมาไม่มี
ไอ้พี่
ไอ้บ้าเอ้ยทำอาหารกินเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนตรงนี้
มา ไม่คือตูมมองว่าเดินเข้าบ้านมาเวลาเราไปแบบว่าพวกรีสอร์ทอะไรเงี้ยเราจะเจอโซนทำอาหารเลยอยาก
ฟังก์ชันบ้านไหนดีเนาะเดินขึ้นมาปุ๊บก็วางตรงนี้เลยแพนทรีนี้เลย
ปึ๊บวางแมะก่อนวางแมะก่อนนี่คือ section คัดแยกเลยจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันมีของโครงการมาให้แล้วครับไฟเฟยอะไรอย่างงี้มาแล้วแต่ว่าตูมก็ไป
ไม้ด้วยความไม้แบบนี้ก็เหมือนกัน
ความหมายแบบนี้เลยแต่ตูมไปทำเพิ่มอย่างตรงนี้มันทึบตูมก็ตัดออกแล้วก็ใส่เครื่องกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ฝั่งตู้เย็นอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ดีเนาะ เลือกดีว่ะ เอ้ยฝั่งไปเลย built-in ตู้เย็นไปเลยจ้า
ใช่บิวอันนี้เป็นตู้เย็นแขกมันมีตู้เย็นกินข้างหลังด้วย
บ้านก็มี
ข้างหลังจะเป็นของแม่บ้านทั้งหมดตูมให้แม่บ้านเลยบ้านสมาชิกอยู่ 3-4 คนยังไงอ่ะการซักผ้ามันเกิดขึ้นทุกวัน
โห ต้องมีอยู่แล้ว
มันก็เลยทำให้ตูมติดโซลาร์เซลล์ด้วยตอนเนี้ยบ้านที่ตูมอยู่อ่ะไฟถูกกว่าคอนโดที่ตูมเคยอยู่
อืม
ซึ่งคอนโดนั้น100 ตารางส่วนพื้นห้องเนี้ยที่มันจะไม่เหมือนบ้านอื่นนะเพราะว่าพอตูมมีน้องหมาเราก็ต้องนึกถึงคนที่เขาอยู่หลักเพราะว่าตูมตั้งใจให้หมาอยู่ในครัวเลย
อืม อืมอืม
ตูมไม่ได้เลี้ยงปิดบริเวณนะหมายถึงตูมเปิดประตูให้เขาวิ่งได้ทั้งบ้านหมาตูมสามารถเนี่ยนอนข้างบนขึ้นมานั่งกับคนได้มานั่งเล่นแต่ว่าหมาเราเลี้ยงระบบปิดมันสะอาดอยู่แล้วไงครับตัดสินใจว่าโอเคลงทุนกับพื้นละกันเพราะว่าหมากับพื้นน่ะเขากระโดดขึ้นกระโดดลงการรับน้ำหนักมันเลยต้องเปลี่ยนเป็นพื้นที่ไม่ลื่น
อืม อืม
1 2ทำความสะอาดง่าย
อืม
3 นิ่ม
อืมอืม
และที่สำคัญคือกลิ่นไม่มีอันนี้ไม่ได้ขายของนะแต่
อืม ไม่ได้ขายของแต
ไม่ได้บอกว่าแบรนด์ไหนไปหาดูได้เลย
่ถ้าอยากจะเข้าได้ specspace ได้นะครับบ้านที่กำลังจะทำเหมือนกันอ้าวทำไมมาอวยเข้าบ้านกูเนี่ย
นี่ไงอ๋อ
ไม่เกี่ยวคือจริง ๆ แล้วก็คือแบบที่ตูนบอกแล้วว่าเฮ้ยแค่พื้นน่ะมันก็ต้องเลือกที่มันตรงใจกับเราหรือตรงใจกับน้องหมาจริงที่เราใช้ชีวิตจริงๆอะเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นโซนครัวที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันมากคือทำครัวฝรั่งเสร็จ แล้วก็มาเสิร์ฟอาหารตรงนี้เป็น chef's table ก็ได้แล้วเพื่อนก็มากินก็ยกมาตรงนี้เลย
แล้วก็กินตรงนี้ใช่หรือบางวันวันไหนตูมเอาโอมากาเสะมา
เนี่ยตรงนี้ก็ได้เลยอ่ะ
ก็ทำกินได้เลยก็เนี่ยก็เราแค่แบบ move เก้าอี้มากินตรงนี้กับเพื่อนนั่งเมาส์อะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ทำบ่อย เราเน้นอยู่ไงเราไม่ได้เน้นถ่ายรูปสวยอย่างเดียวเราเอาเน้นอยู่อาศัยตูก็เลยต้องเอาทุกอย่างมาให้มันอยู่ใกล้กันไปหมด
คือการคุมโทนสีก็คือเป็นสีไม้ที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่กับธรรมชาติแล้วการจัด lighting ที่ดีของบ้านมะตูมการจัด styling เนี่ยดอกไม้ต่างๆนะที่เขาวางดูแล้วเฮ้ยนี่เป็นเหมือนสตูดิโออีก atmosphere รอบๆมันทำให้รู้สึกว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยการมองเห็นทำให้เฮ้ยเห็นธรรมชาติเห็นป่า green space ที่อยู่กลางบ้านกับแสงที่ลงมาเติมเต็มทุกอย่างให้การใช้ชีวิตในบ้านหลังแค่ทาวน์โฮมหลังเล็กๆอ่ะ
ใช่
มันมีความสุขทุก section เลยทุกฟังก์ชันเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ดีมาก
ต้อง ขอบคุณตัวเองด้วยนะหนูไม่คิดเลยนะเด็กที่มีเงินไม่ถึงแสนจากเมืองนอกมา แบบแล้วแม่ก็ประณามไว้เลยว่ากูให้มึงไม่เกิน5 ปียังไงก็ต้องกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ยตูก็เลยบอกแม่ว่าถ้าตูมซื้อบ้านได้แม่อยากกลับมาอยู่กับตูมนะสุดท้ายวันนี้แม่ก็ย้ายกลับมาอยู่ไทยอย่างจริงจังแล้วครับ
ความสุขในชีวิตของตูมแล้วก็ครอบครัวกับแม่จริงเนาะที่ฝันที่แบบรู้สึกว่าภาพนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจริงในวันนี้แล้วเรา วันนี้ก็คือรู้สึกว่ามันได้อยู่ที่ใช่ได้มาที่ชอบที่ชอบจริงๆอ่ะแค่นี้ก็ฟินแล้ว
เฮ้ย
นี่ได้กับตัวมึง
ไปค่ะโอเคโอเค
โอเค โอ้โห
Complete House อ้าวเบียร์โทรตามซะแล้ว
เดี๋ยว
จบซะแล้วเกมซะแล้ว
เอ้ย โอ้เอ้ยนึกว่าแน่
เฮ้ยเกม
อ้าว เบียร์ไฮเบอร์ซิน
เด็กๆมานี่ sit ก่อน sit นั่ง sit sit นะอันนี้นะวางนี้ก่อนนะห้ามอย่าเพิ่งนี่นะเยอะแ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 ม่นับ1 ถึง 10นะลูกนะ
หมาฉลาดกว่าเจ้าของมันเยอะเลย
พี่โตไม่
อ๋อต้องมีนาฬิกาอยู่บนนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยสวย
อ๋อไหน
เธอลงบนเตียงสิแล้วดูนาฬิกาสิมันตื่น
อ้าวท้าทาย
ใช่
แล้วก็หานาฬิกาไป
ฮะ ก็อุตส่าห์บอกเลยว่ามองนาฬิกาไว้นะ ให้มองนาฬิกาไว้นะ
ปีกันแล้ว ดีพอมุกกลางวันก็อีกแบบกลางคืนก็อีกแบบ และไอ้ตูมคือทำไฟเอง มาใส่แบบไฟแบบหลืบอ่ะโดยใช้ไฟสีส้มกับสีฟ้าให้มันรู้สึกว่าเข้ากันได้กลายเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยดีไซเนอร์มะตูมนะ โอ้แล้วดูฝั่งเนี้ยที่มองไปเห็นควงนั้นอ่ะมันเชื่อมโยงกันหมด มองมาถ้าปิดไฟตรงเนี้ยก็เห็น layer ของเจ้าตัวโคมไฟ ที่มันเป็น reflect แบบแสงและเงาอ่ะ โอ้โย แล้วถ้าใครจะเปิดคอนเสิร์ตตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เรานำลำโพงมาแล้ว และนี่ on stage เป็นเวที ขอโทษเจ้าที่ด้วยนะครับ ถ้าทำอะไรผิดไปนะครับ วันนี้พวกเรามาดีนะครับ